Enya Inspire ที่ collab กับ Luo TianYi ที่ได้ลายสวยๆ แบบนี้ collab กับทางอนิเมะจากจีน ตัวนี้สเปคของเขาก็จะเป็นปิกอัพแบบ sing sing hum ที่สามารถที่จะตัดคอยได้ด้วย ตัวนี้มีลำโพงในตัวเชื่อมต่อหูฟังเล่นคนเดียวได้เลย หรือว่าจะเปิดลำโพงเล่นก็ได้ไม่ต้องต่อผ่านตู้แอมป์ไม่ต้องต่อผ่านอะไรทั้งนั้น ปรับแต่งทุกอย่างผ่านโทรศัพท์ของเราเป็นชื่อรุ่น Inspire แบบนี้กด Connect ปุ๊บ พอเรา Connect เสร็จเขาก็จะเข้ามาที่หน้า Preset เลย ก็คือเขาจะสามารถตั้งได้ทั้งหมด สี่ Preset แต่ละ Preset ก็จะมีเสียงให้เลือก นี่ อันนี้ Preset แรกก็จะเป็นสีเสียง clean เขาจะตั้งเป็นสีเขียวไว้ แต่เราสามารถ edit ใน Preset แบบลึกๆได้อีกทีนะ edit เขาได้ ว่าเราอยากได้แอมป์แบบไหน ปรับในเรื่องของภาค Equalizer ได้ ปรับทุ้มกลางแหลม ปรับย่านเสียงต่างๆ ได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี noise gate ด้วย มี modulation ให้เราเลือกใส่เพียงเราลากนิ้วลงมาปุ๊บ หรือว่าจะเอาออกแล้วก็ดันนิ้วขึ้น มี delay ให้ มี reverb ให้แล้วปรับเอฟเฟกต์แต่ละอันแบบละเอียด เหมือนเรามีเอฟเฟกต์วางอยู่ที่พื้น สี่ห้า อัน แล้วก็ฟังก์ชันต่อไปก็สามารถปรับ volume กีตาร์ โอ ที จี volume ได้ด้วย เลือกได้หมดเลยว่าจะเป็นบลูทูธเป็น speaker เป็นมอนิเตอร์หรือว่าเป็น Line Out เราปรับขึ้นลงให้มันเหลื่อมกันได้ทั้งหมด และตัวนี้ความสามารถอย่างหนึ่งก็คือเขามีตัว โอ ที จี แล้วก็สามารถที่จะต่อหูฟังได้ อันนี้เดี๋ยวลองไปฟังเสียง clean คร่าวๆ อันนี้จะเป็นการต่อผ่านสายแจ็คที่เข้ากับคอมพิวเตอร์นะ เสียงก็จะได้แบบนี้ อ่า มันก็จะ feeling คล้ายๆ เราต่อเข้าตู้แอมป์นั่นแหละ แต่จริงๆเขามีลำโพง แต่นี้เราลองต่อเข้าตู้แอมป์ให้ดู เอาไว้เวลาขึ้นเวทีเล่นสดเนี่ยเขาก็เล่นได้ อันนี้จะเป็น overdrive หรือเราจะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะมากดในนี้ก็ค่าเท่ากัน มันก็เปลี่ยนเสียงเหมือนกัน นี่ อันนี้ใส่ modulation ไว้ แล้วก็ตัวท้ายเป็น high gain อ่า ก็จะได้แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเราไปฟังลำโพงของเขา พอเราดึงแจ็คออกปุ๊บ ลำโพงจะทำงานทันที อันนี้ก็จะเป็นเสียง clean ที่ออกมาจากลำโพง อ่า ปรับ volume ได้อะไรได้ สมมุติอยากตีคอร์ดก็ตัดคอยได้อีก อ่า ก็จะประมาณนี้สำหรับคนที่อยากจะอัดเสียงเข้าโทรศัพท์โดยตรงแบบง่ายๆ เผื่อแบบอยากถ่ายคลิปตัวเองเล่นกีตาร์แบบเนี้ยก็ใช้ได้เลย เอาสายมา เสียบเข้าไป เสียบนี่เข้าไป กลับเป็นกล้องหน้าถ่ายตัวเอง ถ่ายคลิปตัวเองพร้อมเล่นกีตาร์ มันก็จะมีแค่เสียงกีตาร์เข้าไป ฟังก์ชันครบเหมือนเป็น interface ในตัวเราต่อ โอ ที จี เข้ากับโทรศัพท์ของเราถ่ายคลิปตัวเองเล่นกีตาร์ ถ่ายคลิปตัวเองร้องเพลงพร้อมเล่นกีตาร์ และอัพลงโซเชียลได้ทันทีง่ายๆ เพียงแค่มีตัวนี้ Enya Inspire ในราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท